เอาล่ะเรามาถึง Moori Moori farm อีกแล้วครับท่านเดี๋ยวไปดูกัน
เราน่าจะไปที่อื่นดีกว่านะ
ทำไมอ่ะ
กินเหม็นอะ
กิน <laughs> จำได้เปล่าต้นอะไรคะ ชอคามระวังล่วงไปคามระวังล่วงไป
มารยาทมาร ยาท
ต้นอะไรนะ
มารยาท
มารยาท มายาลาบไง ชอคามชอคามตามป๊าป๊าไปดูลูกไปเอามันหนีไปเอามันหนีไปเอามันหนี
ใช่คิด Please subscribe and press the bell icon.
เอาล่ะเรามาถึง Moori Moori farm อีกแล้วครับท่าน เด็กๆเรียกร้องมานานนะคะอยากจะมา ไปกัน แอบดูแอบดูแอบดูชอบแอบดู เฮ้ยมีตัวอะไรบ้าง หูทำไม
นั่นไงห่าน
ห่านเนาะหุ้ยมันทำอะไรอยู่ลูก มันกินน้ำเนี่ยนะเหรอ เฮ้ยมันกินน้ำในหลุมอะไรอุ้ยเหมือนมันหาอาหารอยู่ลูกอุ้ยช่อแฮเขามีลูกหมูเยอะกว่าเดิมไก่มันตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยโหเราไม่มาแป๊บเดียวอ่ะเห็นไหมลูกหมูเพียบเลยเดี๋ยวไปดูกัน
เราน่าจะไปที่อื่นดีกว่านะ
ทำไมอ่ะ
กินเหม็นอะ
กิน <laughs> ทุก farm ก็ต้องกินเหม็นทีเดียว เจี๊ยบที่นี่
ที่มันปิดได้
มันปิดได้ด้วยต้นอะไรนะมันชื่อต้นอะไรคะ จำได้เปล่าต้นอะไรคะ ชอคามระวังล่วงไปคามระวังล่วงไป
มารยาทมาร ยาท
ต้นอะไรนะ
มารยาท
มารยาท มายาลาบไงตะกี้
แตะได้อันนี้แตะได้ลูก
ตะกี้เอาลองเอาเขาเอาเท้าแตะไป
ลองแตะดิ
มันหุบเมาอ่ะป๊า หุบแล้วหุบแล้ว
ถูกไปแล้ว
ต้นอะไรนะ
มารยาทมารยาทมารยาท
มารยาทอีกแล้วมายาลาบมันมีนิทานเรื่องลูกเป็ดขี้เหร่ไง ไปดูซิมันใช่เปล่าลูกเป็ดขี้เหร่จริงไหม
มีไก่ด้วยอ่ะ
ไก่น้องไปดูไก่แล้วเฮ้ยนั่นไงลูกเจี๊ยบ
เนี่ยมันจีกัน
แต่ว่าลูกใหญ่หน่อยลูกใหญ่โอ้ยชอคาม
เฮ้ย นะ
ชอคามลูกเหยียบเปียกๆแล้วครับดีนะใส่
เปียกเปียกเท้า
เมื่อกี้ชักเกิด
คู่นี้ แล้วคามตามจับ <laughs> อยากจับจังเลย อยากจับหน่อยนึงครับระวังมันจิกครับลูก บางทีมันแบบว่ารู้สึกว่ามีเด็กสีเสื้อสีแดงมาวุ่นวายอ่ะ นึกออกไหมมันก็อยากจะจิกอะลูก ชอคามมานี่พื้นละ
หมาไก่เต็มเลยอ่ะ
ใช่เยอะเลยค่ะ
เชื่อมือของไก่สิ
แสดงหรือว่าลูกเจี๊ยบที่เราเคยเล่นน่ะมันโตเป็นเท่านี้แล้ว
มา
เป็นไปไม่ได้หรอ
ก็เป็นไปได้
หรอนี่น่ารักไหมชะคามอันนี้คือเป็ด ทำจับด้วยนะ
จับเนี่ยอันนี้จับลูกกรงไหมต้องทำไหม
เขาอยากจับอย่าไปจับอะไรเลยลูกมองเฉยๆน่ารักไหมเป็ด
นั่นลูกไก่เหรอ
ลูกเป็ดอันนี้ยังไม่โตเลยนะถ้าโตแล้วก็เป็นไอตัวขาวๆใหญ่ๆอ่ะ
ต้องทำไม่จับนะลูก
นี่ตัวลูกนะ
คุณเลี้ยง
แต่ไม่ใช่ตัวจิ๋วมากหนุ่นๆอย่าจับนู่นนะป๊าไปจับไก่แล้ว
มาเป็ด อยู่ตรงนั้น
เอ้ยอันนั้นมินิกว่า เอ้ยคนนี้ตามจับไก่
โอเคฉันว่า
โอ้
ไม่กลัวเลยเหรอลูกมันปิดตานะ
กัน
อยากจับอ่ะ ใช่ไหมอุ้ยดูเป็ดสิดูเป็ดสิ
มาให้เรา
อุ้มด้ อุ้มด้วยจะอุ้มด้วยแป๊บนึง จับแล้ว
ฉันอยากลองจับ
น้องจับแล้ว
อุ้มอุ้ม
อุ
ที่ล้างมือก็มี
้มอุ้ม
อุ้ม
อุ้ม
ถ้าระวังหัวลูก
โอ้ช่อคามเบาๆเบาๆครับเก่งมากหนูเบาๆจิกช่อคามเลยเหรอ
เจอกันเลย อยากลองจับเป็ดอ่ะ
หรอ
มาไปด้วย
อ่ะหนูต้องเดินน้องเดินที่ไม่เละเดินตามป๊าป๊าไปช่อคามตามป๊าป๊าไปดูลูกไปเอามันหนีไปเอามันหนีไปเอามันหนี มันหนีลงไปเลย มันไปแล้วว่ายน้ำใหญ่เลยน่ารักอ่ะดูสิ
มีทอดใต้นั้นแล้วด้วย
ใช่แล้วมันว่ายน้ำแบบ
เดี๋ยวว่า
น่ารัก
ลงไปนี้อีก
Chouhae ดูสิตัวจิ๋วน่ารักมากเลยค่ะ
แต่มันเริ่มตัวใหญ่แล้วด้วย
ก็เริ่มจะไม่ค่อยจิ๋วแล้วแต่ไอ้นั่นใหญ่กว่าไอ้นี่ยังเล็กสุดใน farm เขาละน่ารักไหมช่อคาม
น่ารักตามจับ
น่ารัก จะจับอีกแล้วเหรออันนี้ช่อคามต้องว่ายน้ำลงไปจับมันนะได้ไหม
จับ
ได้ด้วยเหรอ มาล้อเล่นนะเดี๋ยวคามกระโดดจริงเห็นกบยังตัวมันเริ่มเลยอ้าวหายไปไหนแล้วอ่ะ อ้าวมันว่ายน้ำนี่ไงนี่ไงตัวมันเริ่มเลย เห็นไหมเจ้าชายกบตัวใหญ่ไปเริ่มเลย
พี่เขาเดินไปตรงนั้นเลยกลัวอะไร
อ้าวก็กลัวมันบุ๋ม
บ้าแล้ว
ไปเลยเลยเหรอวันนี้บ้านมาแหละบอกไปเลยเลยล่ะ มีปลา
บ้าแล้ว
ไปนู่นเลยเหรอ
ให้หมามาลองจับ
ว่าชอบคามหนูชอบคามชอบจับ
ชอบการช่วยจับให้หน่อยสิ
ดูสิเห็นนะ เขาก็จับดีนะเขาไม่จับแบบให้มันตกใจเขาค่อยๆ
ถ้า
นั่นนะตกใจจะได้แล้วจ้ะ <laughs> โอ้โห โอ้โหปีนเองเลยเหรอครับระวังตกครับ
ตรงนี้
ช่อคามเกาะดีๆนะถ้าช่อคามตกไปช่อคามจะได้ไปอยู่กับกบเลยนะครับ ถ้าหน้าทิ่มลงไปลูกจะอยู่กับกบนะลูก เจ้าชายกบอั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 บ เจ้าชายกบอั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 บเจ้าชายกบทำไมหนูจะเอากบไปเลี้ยงเหรอ เอามือจับกรงอ่ะ
อันนี้ก็ไม่กลัวเลย ถ้าความไม่เอามือจับ
น่ากลัว
อยากอุ้มเลยแหละ อยากอุ้ม
ฉันไม่เคยอุ้มไก่เลยนะ
หรอ
อุ้มแต่มันน่ากลัว
จะจับอีกไหม
<laughs> ขอเอานิ้วไปจับหน่อยก็ยังดีระวังมันงับนะ เป็ดมันงับมือลูกเลยนะถ้าเกิดมันหงุดหงิดอะชอบข้าวเอามือออกมาเถอะ
อุ้ม
<laughs> ใครจะกลัวใครก่อน ไก่กับเป็ดที่นี่ประสาทเสียไป 90% แล้วตอนนี้โดนเด็กไล่
ก็คือชอบขาที่สุดเลย
หรอพอกันแหละ
ฉันก็อยากจับมันเลย
ตัวเองมีแล้วไม่ต้องมาจับมา อ่ะมันอยากให้จับหรือเปล่ามันอยากให้จับหรือเปล่า
อยากจับมันเลย
มันหนีอ่ะ
ตามอยากจับ
ข้าไม่อยากจับเขาเขาอยากให้จับหรือเปล่า โอ้อยู่นั่นน่ะ
ทางด้านเดินวน
อุ้มมา
อุ้มมานี่ค่ะมา
อุ้มมานี่อ๋อจะอุ้มใส่เหรอ
ชอบฟาร์มอ่ะชอบตีฟูมากเลยอะ
จริงเหรอถึงว่าฟูมันไม่อยากให้ไปบ้านแล้ว Choucram ครับ หูไก่ตัวนี้ใหญ่มากค่ะ ไอ้นี่ใหญ่มากเลยอ่ะเดี๋ยวมาจะให้ทั้ง3คนอ่ะลองเดินไปก่อนนะเพราะยังไม่มีใครเดินเลยเพราะว่าดินมันพร้อมไหลตลอดเวลายินดีด้วยค่ะไม่มีชุดเปลี่ยนนะแฮ ถ้ารู้ว่ามีชุดเปลี่ยนนะแฮจะทำเละทันทีจริงๆอยากไปถ่ายหมูให้ดูแต่ตรงหมูคนเยอะมากเลยนะทุกคนเราต้องหลีกเลี่ยงการไปนะจุดที่คนเยอะมาก็เลยจะถ่ายหอยเชอรี่ให้ดู นะถ่ายหอยเชอรี่นะ ถ่ายหอยเชอรี่ไงลูก เจอแก๊งลูกเป็ดน้อย น่ารักมากเลยไฮไลท์ของวันนี้เลยนะ ไปเลยค่ะอุ้ยตายแล้วลูกหนูหนูเป็นเจ้าเด็กเน่าค่ะไปเลยค่ะลูก
มา
มาแล้วหนูเดินไปเถอะลูก เดินดีๆค่ะกลับมาเปิดแล้วนะจ๊ะ Moori Moori farm ที่ที่ช่อแฮชอบมากฟินมากคืออะไรการมีไก่ยักษ์ ไก่ยักษ์มาก เขามีลูกหมูหลายตัวมากเลยแต่ว่าพอคนเยอะเราก็เลยจะไม่เข้าไปเห็นไหมมันน่ารักมาก เดี๋ยวมาม่าเอารูปเก่ามาให้ดูแล้วกันลูกหมูมันก็คงตัว มีตัวเดิมแล้วก็อาจจะมีตัวลูกมาใหม่เนาะ อ่ะพ่อทำให้ตัวใหญ่เลย น่ารักจัง
ไปไปไป อย่าไปสิไปสิ
ส่วนสองตัวนี้ก็ลูกหมูของม้าเหมือนกันลูกหมูอะไรมันแสบขนาดนี้ไปลูกลิงแล้วเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไปล้างมืออีกแล้วลูกไม่เอาแล้วครับ bye bye นะไว้มาใหม่กันนะวันนี้อากาศดีจริงๆทุกคน หาที่คลายเครียดกันหน่อยนะ
Please subscribe and press the bell icon.